เสียดายนะ
หัวหมึกเกาะล้าน
อืม อร่อย
ยังยิบยิบอยู่เลยหัวหมึกอ่ะ ปลาไหมลองดูปลา
อร่อยมาก มาขอชิมปลา
อันนี้ ก่อน
เอานี้ผม
ปลาทรายแดง ดูปลาทรายแดง
อืม หวาน อันนี้คือครีบมัน
ใช่ครับปีกหมึก
จุดที่พี่บอกว่าอร่อยที่สุด
ใช่
อืม เดี๋ยวเอาหัวอีก
กินเลย
เฮ้ยยังดึบๆอยู่เลย
ใสมาก
อุ้ยอุ้ย อืม โอ้ย
เข้าใจผิดคิดว่าจะไปเกาะก่อน จะไปคาเฟ่เราแบบจินตนาการคาเฟ่
<laughs>
ใส่ชุดมาคาเฟ่
ไม่มี อุ้ยมันติด
นกมากินนกอ๋อลืมไปมันกินไม่ได้
โอ้ยมันติด อืม อร่อยมาก